สี่นะคะ ถามว่า มารดาครรภ์แรกอายุครรภ์สามสิบเจ็ด สัปดาห์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซน คาดคะเนน้ำหนักทารกได้ สามพันสองร้อย กิโลกรัม ปากมดลูกเปิด ห้า เซน บางเนาะ ก็คือ effacement แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ทารกอยู่ในท่า แอล โอ เอ เนาะ interval ได้ สาม นาที อ่า duration ได้ สี่สิบ วินาที มารดาคนนี้มีปัญหาด้านใด กอไก่บอกว่า power ค่ะพี่บิวตี้ ขอไข่บอกว่า passage ค่ะ งออ่า ไม่ใช่ขอไข่ อันนี้ไม่ใช่ขอไข่สิ อ่ะ ขออภัยนะคะ <laughs> ผิด ผิดขอไข่ น้องงงเลยอะ ขอควายนะคะ บอกว่า passenger เนาะ งองูบอกว่า physiological อ่ะ ข้อนี้ตอบอะไรดี ติ๊กตอก ติ๊กตอก อืม มีน้องคนหนึ่งชื่อ <laughs> น้องชื่ออะไรเนี่ย ใบเฟิร์นแม่เรียกไปอ่านหนังสือได้แล้วหนู เวลาตอบหนูเขียนข้อด้วยนะคะลูก อืม ส่วนใหญ่ข้อนี้น้องตอบขอไข่กันเนาะ ไม่คิด ไม่คิดว่าเป็นอย่างอื่นบ้างเหรอลูก คอควายหรือเปล่า มาผิดทางแล้วหรือเปล่า คอควายแล้วหรือเปล่า เออ เนาะ มาผิดทางแล้วไหม อ่ะ ส่วนใหญ่ อ่ะ มีคนตอบ กอไก่ด้วย power เนาะ อืม อ่า บางคน รบกวนเขียนข้อให้บิวตี้ด้วยนะ ข้อสี่ตอบสองอะไรก็เขียนไปให้บิวตี้เข้าใจนะคะ อยู่ๆมาหนึ่งมาสองบิวตี้ก็งงนะลูก <laughs> อ่ะ โอเค อืม ส่วนใหญ่น้องตอบขอไข่กันเนาะ อืม อ่ะ โอเค Beauty Cap ก็ ใครที่เพิ่งมานะคะ ก็คือสามารถ ติดตาม Beauty ได้ทั้งหมด ห้า ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกเลยคือ Facebook นะคะ ชื่อว่าสอบสภา Biwty Nurse เนาะ แล้วก็มี YouTube ไอ จี TikTok Twitter นะคะ ชื่อว่า Biwty underscore Nurse ยังไงก็ฝาก ติดตามกันด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวข้อนี้เนาะ เราไปวิเคราะห์ทีละอย่างกัน อ่ะ ข้อนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างที่เป็นสำคัญเนาะ ก็จะมีส่วนสูง อ่า ส่วนสูงคุณแม่เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนเนาะ แล้วก็ อ่า น้ำหนักน้องเนี่ยประมาณ สามพันสองร้อย อืม ก็ถือว่าโอเคอยู่ ปากมดลูกเปิด ห้า เซน ความบาง แปดสิบ อ่ะ ถ้า interval แรงต่างๆ อ่ะ ไปวิเคราะห์ทีละอันเนาะ อืม เขาถามว่าแม่เนี่ยมีปัญหาอะไรเนี่ย แม่คนเนี้ย อืม อันแรกเลยคือ power power มันจะมีสองแรงใช่ไหม มี primary กับ secondary ซึ่งอันเนี้ย power แม่เนี่ยไม่มีปัญหาเนาะ ก็เลยไม่ตอบข้อนี้ คือถ้าปกติแล้วถ้า power มีปัญหาเนาะก็คือส่วนใหญ่แล้วเนาะจะให้แบบเอ้ยคุณแม่ไม่มีแรงเบ่งอะไรเงี้ยอืมเขาก็จะให้มา อันที่สองเลยคือ passage เนาะ passage คือ passage คือช่องทางคลอดเนาะอืมคุณแม่เนี้ยมีปัญหาอะไรไหม การที่จะดูว่าช่องทางคลอดมีปัญหาไหมหนึ่งเราต้องดูว่าเชิงกรานคุณแม่เป็นแบบไหนเนาะอืมซึ่งนี้ไม่ได้บอกมา แต่สิ่งที่บอกมาเลยคือส่วนสูงอ่ะจุดไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้แหละ คุณแม่สูงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนเนาะเอาง่ายๆว่ายิ่งตัวเล็ก ช่องเชิงกรานยิ่งเล็ก ยิ่งตัวโต ช่องเชิงกรานยิ่งโตเนาะอืมในปกติแล้วเนาะการคลอดที่จะคลอดได้แบบปกติเนาะคุณแม่ต้องสูง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนขึ้นไป แต่ว่าอันเนี้ยคุณแม่สูงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ โอกาสที่ช่องเชิงกรานมันจะเล็ก แล้วทำให้คลอดยากหรือว่าคลอดติดก็มีโอกาสสูง ก็เลยตอบขอไข่อ่าอ่าเดี๋ยวไปดูข้ออื่นๆเนาะ passenger passenger คือสิ่งที่ออกมาเนาะก็คือทารกเนี่ยเนาะมีปัญหาอะไรไหมเยื่อหุ้มทารกหรือว่าอะไรต่างๆที่ออกมาเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมซึ่งข้อนี้น้องหนักแค่ สามพันสองร้อย ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะถ้าเป็นคนปกติอ่าถ้าแม่ไม่ได้สูงหนึ่งร้อยสี่สิบนะอันนี้พูดถึงแบบ อันอื่นแล้วกันเนาะที่แม่ไม่ได้สูงหนึ่งร้อยสี่สิบนะแม่ส่วนสูงปกติแล้วทารก สามพันสองร้อย เนี่ยน้องก็ออกมาแบบชิลๆสบายๆอยู่แล้วไม่มีตัวโตไม่มีอะไรอยู่แล้วอืม แล้วก็อันสุดท้ายเลย physiological อันนี้คือด้านจิตใจเนาะคุณแม่มีปัญหาอะไรไหมร้องโหวกเวกโวยวายปวดครรภ์อะไรมีไหมไม่มีเนาะอืมคุณแม่คนนี้ปกติก็เลยไม่ตอบสรุปแล้วก็คือตอบขอไข่เนาะอ่ะเก่งมากเลยทุกคน อืม มีใครบอกบอใบไม้ด้วยอ่ะ <laughs> อีหยังวะลูก <laughs> ไม่พี่พี่ไม่ได้พิมพ์บอใบไม้นะหรือว่าพี่พิมพ์ผิดเหรอไม่มีเนาะบอใบไม้ อืมมีน้องถามว่ามีในหนังสือที่ซื้อไหมคะส่วนใหญ่ข้อสอบที่ติวเป็นข้อสอบเก่านะคะ ส่วนในหนังสือที่ซื้อมันเป็นข้อสอบแบบค้าๆกันเนาะมันเป็นรีวิวข้อสอบอะค่ะ แต่ว่าถ้าอยากได้อรรถรสก็ต้องมาติวสดกับพี่บิวตี้เนาะหรือว่าไปดูย้อนหลังที่ช่องทาง YouTube ของพี่บิวตี้นะคะ น้องบอก พี่บิวตี้มัวแต่โม อ่ะลืมลืมแคปหน้าจอ อ่ะข้อนี้คนที่ตอบถูกข้อแรกนะคะ เออไม่ใช่คนที่ตอบถูกข้อแรกคนที่ตอบถูกคนแรกนะคะเนาะขอไข่ ชื่อว่าน้องใน Facebook นะชื่อว่า ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะ B A I P A I เว้นวรรค S A N S A N E E เนาะก็แคปหน้าจอมารับข้อสอบฟรีนะคะส่วนใน TikTok อ่าชื่อว่าน้องอะไรอ่ะ จ๊ะจ๋าเหรอ J A J A R จุด A P เหมือนน้องจ๊ะจ๋าเคยได้ข้อสอบแล้วใช่ไหมพี่บิวตี้จำได้เพราะครั้งที่แล้วน้องจ๊ะจ๋าก็มาติวกับพี่บิวตี้เดี๋ยวพี่บิวตี้ขออนุญาตให้เป็นน้องคนถัดไปนะ ก็ชื่อว่าน้อง P O R R A W A N ก็แคปหน้าจอมารับข้อสอบนะคะ อย่าลืมแคปหน้า TikTok ตัวเองมาด้วยนะ